วัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot ค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนนะคะลัคมีนนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน วันนี้นะคะหมอวาดทุกคนแบบปกติหมอวาดไม่เคยเรียงไพ่แบบนี้นะคะ วันนี้หมอวาดจะมาดูดวงลัคนาราศีมีนแบบจักรราศีนะคะ ก็จะต้องเรียงไพ่ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าหมอวาดจะใช้การทำนายโดยการในเชิงของไพ่ยิปซีเป็นหลักนะคะ ก็จะผสมผสานกันออกไปนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าชาวลัคนามีนเนี่ยจะเป็นอย่างไรภาพรวมสถานการณ์โดยรวมไม่ได้เจาะจงดวงของใครเปิดใจกว้างๆฟังแบบพินิจพิเคราะห์และพิจารณานะคะ ชาวลัคนามีนหรือชาวราศีมีนนะคะ หรือว่าชาวราศีมีนที่กำลังเข้ามาดูคลิปนี้อยู่ คุณสามารถดูได้ลัคนามีนแล้วก็ราศีมีนขึ้นอยู่กับคุณชอบดูแบบไหนประสบการณ์คุณรู้สึกว่าดูแบบไหนคุณชอบคุณก็เลือกดูได้เลย หรือจะดูทั้ง2คลิปเลยก็ได้ ชาวราศีมีนบอกว่าทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินอุปสรรคความรักโชคลาภการทำบุญที่เสริมดวงให้เป๊ะให้ปังให้ดังให้เวอร์หมอว่าทำเสร็จแล้วอยู่ใน playlist ของราศีมีนประจำเดือนตุลาคม นะคะ1คลิปเสร็จแล้วอีกคลิปหนึ่งสำหรับหนุ่มโสดสาวโสดชาวราศีมีนนะคะเป็นความรักหนุ่มโสดสาวโสดในกลุ่มที่ชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิงนะคะก็ไปดูว่าสถานะความโสดของเราจะมีคนมาเคาะระฆังวิวาหรือยังหรือว่าเจอเนื้อคู่แบบไหนก็อยู่ใน playlist เดียวกันคือราศีมีนประจำเดือนตุลาคมเรียบร้อยแล้วค่ะทำเสร็จแล้วเนาะนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้จึงเป็นคลิปของลัคนามีนที่ เจ้าชะตาบางคนชอบดูแบบลัคนาคือทราบเวลาเกิดนั่นเองนะคะมาดูกันค่ะภาพรวมของวิถีชีวิตสถานการณ์นะคะของชาวลัคนามีนจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ชาวลัคนามีนแหม เตรียมตัวนะคะชื่นมื่นชาวลัคนามีนบางดวงชะตามีเกณฑ์นะคะบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ เดินทางพบปะเพื่อนฝูงนะคะกินเลี้ยง meeting นะคะสัมมนานอกสถานที่นะคะดวงของท่านมีเกณฑ์หรือว่ากระทั่งแม้กระทั่งการไปพบเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่งานแซยิดงานรวมรุ่นงานหวนคืนงานปักฉิมงานอะไรก็ตามแต่ชาวลัคนามีนมีดวงมีโอกาสได้ไปร่วมกิจกรรมต่างๆเหล่านี้รวมทั้งดวงชะตาถ้าคุณกำลัง มีปัญหากับความรักนะคะชาวลัคนามีนเนี่ยในเดือนตุลาคมต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับความรักเพราะว่าตกใน ความรักนะคะคู่ครองของคุณน่ะมันตกอยู่ในจังหวะที่ ได้ไพ่ Tower เพราะฉะนั้นนะคะมีโอกาสทะเลาะมีปากเสียงนะคะมีปากเสียงมีการทะเลาะกันมีการบล็อกเบอร์มีการบล็อกไลน์มีการเว้นระยะห่างขอระยะห่างหรือว่าแม้กระทั่งขอเลิกก็มีโอกาสเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นชาวลัคนามีนต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะถามว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมมันมีโอกาสเกิดขึ้นแต่ว่าการดูดวงเหมือนเข็มทิศชีวิตเนาะหมอว่าเตือนไว้ก่อนนะคะแล้วทำ มันเยื้องทำมุมกันด้วยหมอว่าแนะนำว่า ให้คุณนะคะรอมชอมหรือว่าถ้ามีปัญหากันนะคะมันจะมีกาวใจมาจากเพื่อนสนิทมิตรสหายญาติพี่น้องเราหรือว่าคนที่เรารู้จักจะเป็นกาวใจให้เราและสุดท้ายมันก็ ขึ้นอยู่กับเราสองคนว่าจะ เสียสละ หรือจะเข้าใจกันมากน้อยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราไปเล่าถึงตรงนั้นดีกว่าเรามาเริ่มกันที่ในเรื่องของ ชาวลัคนามีในเรื่องของทรัพย์สินฐานะการเงินเป็นยังไงบ้างรายรับรายจ่ายนะคะยังค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการทำงานคุณจะมีงานที่มากขึ้นงานหนักมากขึ้นนะคะแล้วก็มีเรื่องของการมองหาการทำงานใหม่ๆมีการเบื่องานเก่านะคะอยากลาออกนะคะอยากหางานใหม่เกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งจะเพิ่มช่องทางหารายได้เสริมอย่างไรจะประหยัดอย่างไรจะมีแนวโน้มและชาวลัคนามีนเนี่ยในช่วงของสถานการณ์ภาพรวมในตุลาคมไม่ได้เจาะจงดวงของใครนะคะบางท่านมีเกณฑ์มีแนวโน้มที่จะแบบฟังไลฟ์โค้ชเกี่ยวกับเรื่องของการงานมากขึ้นการเงินมากขึ้นเพื่อเปลี่ยนแปลงมุมมองของคุณบอกว่าเชื่อว่าก็ดีนะคะถ้าคุณอยากจะทำแบบนั้นนะคะและในเดือนนี้ไม่ว่างานของคุณมันจะเยอะแค่ไหนมันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะคะชาวลัคนามีนแต่เชื่อเถอะ มันดีที่สุดในสายตาคนอื่นนะคะมันดีที่สุดในสายตาหลายๆคนที่มองกลับมาแต่คุณน่ะเป็นคนที่อยากให้มันดีกว่านี้อยากให้งานมันสำเร็จลุล่วงมากกว่านี้ก็เลยค่อนข้างคาดหวังกับเรื่องของการงานมากพอคาดหวังมากก็เลยรู้สึกกดดันตัวเองใจเย็นค่ะงานที่คุณทำออกมาผลิตออกมาไม่ว่า จะงานเป็นทีมเวิร์กหรือว่างานทำคนเดียวหรือว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจหมอว่าเชื่อว่าคุณมีวิสัยทัศน์ที่ดีในเรื่องของการทำงานการพัฒนาศักยภาพที่ดีหรือว่าการลงเรียนอะไรใหม่ๆเพื่อเสริมศักยภาพของคุณเสริมแนวทางเสริมแนวคิดจะมีโอกาสเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้นะคะลัคนามีนและเชื่อว่ามันจะไปในทิศทางที่ดีนะคะเพราะไพ่ของคุณเนี่ยมันโอบล้อมไปด้วยมิตรภาพที่ดีคุณมีโอกาสเจอมิตรภาพใหม่ๆหรือมิตรภาพเก่าถ้าคุณมีปัญหาคุณร้องขอคุณอยากได้งานคุณต้องร้องขอกับเพื่อนเก่าเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องให้เขาดึงกันเข้าไปคุณก็จะมีโอกาสได้งานแล้วก็ คุณสามารถพึ่งพาคนรอบข้างได้ที่ใกล้ชิดสนิทกับคุณที่เคยแบบหยอกล้อเคยกินข้าวกันเคยเรียนสถาบันเดียวกันหรือรุ่นพี่ทำงานที่เก่าอะไรแบบนี้นะคะก็จะมีดวงสนับสนุนซึ่งกันและกันดีในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะสถานการณ์ภาพรวมและชาวลัคนามีนนะคะ ในช่วงของการเดินทางมันไม่ค่อยมีดวงเดินทางที่เด่นชัดแต่มันเป็นดวงที่แบบว่าคุณจะเปิดเว็บไซต์หาความรู้โลกออนไลน์มากขึ้นหา เพิ่มเติมศักยภาพด้านใดด้านหนึ่งมากขึ้นหาช่องทางการสร้างรายได้มากขึ้นและบางดวงชะตาของชาวลัคนามีนมีเกณฑ์ที่อยากจะลงทุนช่องทางใหม่ๆไม่ว่าจะเรื่องของการ ดูหุ้นนะคะการลงทุนในเรื่องของการปันผลเงินปันผลหรือการลงทุนในธนบัตรเขาเรียกว่าพันธบัตรรัฐบาลอะไรแบบนี้ค่ะหรือสลากออมสินเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยในช่วงเดือนตุลาหัวคิดไม่หยุดเลยค่ะไม่หยุดเลยทีเดียวนะคะทีนี้ ถือว่าดีนะดีแล้วพี่น้องนะคะในภาพรวมพี่ๆน้องๆนะคะก็ช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีแต่อาจจะมีการงอนกันกับคุณพ่อคุณแม่ได้ในเรื่องของคือคุณปรารถนาดีหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ปรารถนาดีแต่บางครั้งเรารู้สึกว่า เราชอบอีกแบบนึงเนี่ยเขาเรียกว่าหรือสมมุติว่าคุณแม่อาจจะแนะนำคุณบอกว่ากลับบ้านให้เร็วกว่านี้เอาแต่หนูมีงานนี่คะมันก็คือจริงๆแล้วมันคือความห่วงใยนะคะเพราะฉะนั้นขอให้คุณเข้าใจมองมุมกลับว่าท่านห่วงใยคุณนะคะบางทีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าบุคคลที่มีวัยวุฒิสูงกว่าที่เราเคารพนับถืออาจจะจู้จี้จุกจิกมากกับเราในเดือนนี้นะคะลัคนามีนอาจจะท่านอาจจะบ่นมากหน่อยแต่บอกเถอะบางทีมันก็เต็มไปด้วยความปรารถนาดีที่ดีก็รับฟังดีกว่านะคะรับฟังจะดีที่สุดเนาะในส่วนของการ เสี่ยงโชคหวังผลนะคะหรือในเรื่องของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะหมอวาดมองว่ามันการเสี่ยงโชคเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ ถามว่าดีไหมเดี๋ยวหมอวาดบอกแต่ว่าตอนนี้คุณอยากศึกษาอะไรใหม่ๆคุณเริ่มได้เลยคุณนับหนึ่งได้เลยนะคะอยากเรียนออนไลน์อะไรคุณทำไปเลยนะคะเพราะว่าคุณจะได้เจอมิตรภาพใหม่ๆที่เกิดขึ้นได้กัลยาณมิตรใหม่ๆและได้เพื่อนใหม่แล้วมันจะต่อยอดธุรกิจคุณได้ถ้าคุณมีแนวโน้มความคิดอยู่ในด้านนี้นะคะลัคนามีนลุยค่ะนะคะทีนี้อันนี้สิ่งที่ต้องระวังมาถึงในเรื่องของศัตรูนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีลัคนามีนอ่ะสิ่งแรกเลยคือ จริงๆแล้ว <laughs> คำว่า อุปสรรคหรือว่าคนที่คิดไม่ดีกับเราเอาจริงๆอ่ะบางทีมันไม่ได้มาจากคนอื่นนะบางทีมันเป็นตัวเรารู้สึกไม่พอใจตัวเองสร้างแรงกดดันตัวเองในหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อยากจะซื้อนู่นซื้อนี่แต่เราต้องประหยัดเนี่ยมันจะขัดแย้งในตัวของคุณเองเนาะหรือว่ามันเป็นอุปสรรคในชีวิตของคุณหรือว่าคุณอยาก จะมีความรักเข้ามาคนที่โสดอยากมีความรักเข้ามาแต่พอเข้ามาหลายคนหรือว่าจังหวะนี้มีคนเข้ามานะแต่ทำไมไม่ถูกใจเราเนี่ยแหละค่ะมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะมันเป็นความหงุดหงิดในตัวเองมีความ มันมีกำแพง มันมีมาตรฐานของเราเนี่ย บางทีคนอื่นเข้าไม่ถึง เพื่อนร่วมงานเข้าไม่ถึง คนที่จะมาจีบเราเข้าไม่ถึงด้วยนะคะสำหรับคนโสดนะ เพราะฉะนั้นต้องเปิดใจกว้างๆมากกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาและอุปสรรคบางอย่างมันมาจากตัวเราคือจิตใจความรู้สึกที่เราหงุดหงิดง่ายในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ มันเลยมองผ่านทุกสิ่งทุกอย่างให้ดูหงุดหงิดไปด้วยเนาะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ตัวเองในช่วงของเดือนตุลานะคะลัคนามีน ทีนี้สิ่งที่อยากจะเตือนอีกเรื่องหนึ่งก็คือคู่ครองอย่างที่หมอวาดบอกนะคะ คนที่มีแฟนอยู่แล้ว มันจะมีการโคจรของใครสักคนหรือว่าคนรักเก่าเอ่ยหรือว่ามีใครมาแอบขายขนมจีบคุณขนาดทั้งที่คุณมีแฟนอยู่แล้ว มันมีโอกาสเกิดขึ้น จะมีความรักออนไลน์เกิดขึ้น หรือมีคนมากดหัวใจคุณ แล้วต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ทั้งที่รู้ว่าคุณมีแฟนก็มีโอกาสเกิดขึ้น หรือมันอาจจะสร้างปัญหาทำให้คนมีแฟนเนี่ยไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน คนอื่นมาจีบแฟนเราก็กลายเป็นไม่เข้าใจกันงอนกันทะเลาะกัน หรือเป็นอีกนัยหนึ่งนะคะ ขึ้นอยู่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนนะลัคนามีนบางท่านนะ ก็เจ้าชู้เหลือเกิน ต้องพูดใช้คำนี้ บางคนลัคนามีน เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ ลัคนามีนก็จริงอยู่ แต่บางคนก็มีฐานกำเนิด บุญกำเนิดสะสมมาแตกต่างกัน ฝาแฝดเกิดพร้อมกันยังแตกต่างกันเลย ดังนั้นนะคะ คนที่ลัคนามีนต้องเปิดใจกว้างๆ บางดวงชะตาบางท่านมีเกณฑ์ที่จะเจ้าชู้จนทำให้ความรักมันพังเพราะตัวของคุณเอง เห็นไหมคะ มาจากตัวของคุณอีกแล้ว ความเป็นคนที่ friendly มากๆ จนแฟนโกรธแฟนงอนแล้วพาเลิก ก็มีโอกาสเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม เพราะฉะนั้นจงระมัดระวังความรักในเดือนตุลาคมมากๆสำหรับชาวลัคนามีน คนรักเก่าโอกาสกลับ return ไหม มีโอกาสค่ะ คนรักใหม่มีโอกาสโกรธคุณไหม ก็มีโอกาสโกรธคุณค่ะ เพราะอะไร เพราะความอีลุงตุงนางของตัวของคุณเองคือ มีคนเข้ามาหลายครั้งคุณก็กลายเป็นแบบเหมือนเปลี่ยนไป จริงๆแล้วมาจากตัวคุณนะคะ ถ้ารักเดียวใจเดียวคนอื่นคุณก็ say goodbye say no ไปเนาะ บางครั้ง ความจริงบางอย่าง เช่น ไม่อยากติดต่อไม่อยากคุยกับเขา ถ้าคุณพูดความจริง คุณบอกให้เป็นแค่เพื่อน คุณก็บอกแฟนของคุณไปตรงๆดีกว่า ถ้าเขามารู้ที่หลังเนี่ยมันมีโอกาสเลิกสูงนะคะ บอกไว้ก่อน เพราะว่าไพ่ของความเป็นคู่รักนะคะ คู่ครองเนี่ยมันตกในตำแหน่งของพังทลาย เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสความลับแตก ความลับรั่วไหล หรือว่าอยู่ดีๆ แอบคบซ้อนอยู่ไม่มีวันรู้อยู่ดีๆ เขาไปเห็นแบบกระทันหันแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้นะคะ คนโสดก็จะมีคนเข้ามา แต่ก็ไม่รู้จะเลือกใครยังไง มันวุ่นวายยุ่งยากไปหมด เพราะมาตรฐานในตัวของคุณเองเนาะ แต่ถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วเรามาระวังการทะเลาะกันแบบคาดไม่ถึง การจับได้ การเจ้าชู้ เป็นทั้ง มันเป็นที่ตัวคุณด้วย แต่ถ้ามันอาจจะเป็นที่ลัคนาคุณหรือลัคนาของคนอื่นก็ได้ แต่ว่าคุณจะมีโอกาสเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูภาพรวมในเรื่องของ โอ้โห การเงินที่มันตกในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคุณจะ in love กับการใช้จ่ายมากหน่อยนะคะ ชาวลัคนามีน ดังนั้นในช่วงนี้วางแผนการเงินนะคะ เพราะว่าคุณจะมีงานเลี้ยงงานค่าสังคมเยอะ ไปไหนก็ต้องเฮ้ย ถ้าเป็นสุภาพสตรีลัคนามีนคือชุดซ้ำไม่ได้ ภาพขนาดแมสยังต้องแฟชั่นบ้างเลย ชุดซ้ำไม่ได้อะไรแบบนี้ไปนัดเจอเพื่อนซ้ำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนามีนก็เลยอาจจะมีเรื่องของการเงินที่เก็บไม่อยู่นะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมเก็บไม่อยู่ จนทำให้แบบต้องไปขอมีบางดวงชะตานะคะ ต้องหยิบยืม ผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะ หยิบยืมผู้หลักผู้ใหญ่ได้ และมีเกณฑ์เสียเงินให้กับ เขาเรียกว่าเราคาดไม่ถึงเช่น บางทีเรามือถือตกมือถือแตกถืออยู่มันร่วงไปเอง หรือว่าอะไรแบบคาดไม่ถึงจะมีเกณฑ์การเสียเงินแบบนั้นแบบคาดไม่ถึงด้วยนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังเนาะแล้วก็พยายามอย่ามีปัญหากับเจ้านายหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรืออย่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในเดือนนี้ ถ้ามีปัญหาเรื่องของการเงินจะถูกฟันดาบได้นะคะ อย่าพยายามติดแบ็คลิสต์ถ้าผ่อนของอยู่ต้องพยายามผ่อนให้ตรงเวลา ถ้า late ปุ๊บจะมีปัญหาน่าจะมีการทวงถามเกิดขึ้นในบางดวงชะตาของชาวลัคนามีนด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ เกณฑ์การตัดสินใจในเดือนนี้อย่างที่บอกมันมาจากตัวคุณหลาย ๆ เรื่องเนาะและเพราะฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยของการตัดสินใจ ไม่ว่าจะตัดสินใจอยู่กับงาน หรือว่าเพิ่มขยายสาขาในธุรกิจของคุณ หรือเกณฑ์การตัดสินใจไม่ว่าคุณจะทำอะไร มันจะมีเรื่องของการตัดสินใจแม้กระทั่งเรื่องของความรักนะคะ ลงทุนทำอะไรใหม่ ๆ การงอนกันกับคุณพ่อคุณแม่ หรือว่างอนกันกับผู้อาวุโสก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นมันมีเรื่องให้คุณตัดสินใจหลายเรื่องจนคุณรู้สึกท้อและหมดแรงประมาณช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนตุลานะคะหมอว่าเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ มันอยู่ที่ตัวคุณ คุณใจเย็นๆ คุณมองทุกอย่างอย่างมีเหตุมีผลนะ แล้วคุณก็ประหยัด แล้วคุณก็ทำทุกอย่างให้มันอยู่ในร่องกับรอยนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะไพ่มันไม่ได้แย่มาก แต่มันไม่ค่อยดีเรื่องของความรักแค่นั้นเองเนาะ และทีนี้ถ้าอีกเรื่องหนึ่งที่ เรื่องโชคลาภแหมชาวลัคนามีนถ้าอยากเสี่ยงโชคเนี่ยบางดวงชะตาจะได้โชคได้เลขจากคนตายนะ จากคนตายหรือว่าไปเยี่ยมคนป่วย ห้องเลขคนป่วยเนี่ยจะมีโอกาสได้เลขจากตรงนั้น แต่อย่างที่บอกค่ะ มันไม่ได้เด่นเรื่องของการเงินมากนัก แต่บางคนห้ามไม่เล่นไม่ได้ บางคนก็มี inbox มาว่าหมอวาสขาขอใกล้เคียงก็ยังดีมาจากต้นตอนไหนบ้างเผื่อเดี๋ยวเขาไปจัดการเองก็ประมาณนี้ค่ะ เลขเกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วยคนตายนะคะ ก็น่าจะมีอาจจะนำพามาให้ได้บ้าง แต่มันไม่เด่นนะบอกไว้นะคะ แล้วลัคนามีนถามว่า มีสิ่งอะไรที่อยากจะเตือนอีกไหมนะคะอยากจะเตือนในเรื่องของความลับรั่วไหลค่ะความลับถูกเปิดเผยถ้าคุณทำทุกอย่างถูกต้องแม้ว่าความลับนั้นมันจะถูกเปิดเผยออกมาถ้าทำทุกอย่างถูกต้อง มันจะแก้ออกได้มันเขาเรียกว่าอะไรที่เป็นปมมันจะคลี่คลายค่ะแต่ถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะคะและลงใน มุมเรือนวินาศเนี่ย บอกได้เลยว่าการเงินของคุณตกในตำแหน่งทั้งที่มีปัญหานะตกในตำแหน่งมีปัญหานี่คือภาพรวมการอ่านแบบไพ่ยิปซีนะคะดังนั้นคุณวางแผนดีๆ ถ้ามีหนี้กับสถาบันต่างๆไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตอะไร ส่งให้ตรงแต่ถ้าคุณไม่สามารถส่งได้ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อขอ ขยายเวลานะคะขยายเวลาไม่งั้นคุณอาจจะเจอเจ้าหน้าที่ทวงถามเจอดอกเบี้ยบานหรือเจอการติดแบ็คลิสต์ได้นะคะอันนี้บอกไว้ได้เลยและชาวลัคนาราศีมีนเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยนะคะคุณเหมาะคุณไปโดดทางด้านเรื่องงานแต่ไม่เหมาะเรื่องเงินเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นอย่าเล่นแชร์นะคะไม่จำเป็น อย่าเล่นอะไรที่มันดูไม่มีดูแบบเหมือนกับว่ามันโกงกันได้นะคะพวกแชร์หรือหวยอะไรแบบนี้นะคะเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยถ้าจะซื้อก็แนะนำเป็นพวกลอตเตอรี่ดีกว่านะคะสำหรับชาวลัคนามีนอันนี้คือภาพรวมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็เตือนเอาไว้นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพภาพรวมของลัคนามีนสุขภาพเนี่ยประมาณสัปดาห์ที่4ระมัดระวังเรื่องของภูมิแพ้นะคะอาการมึนหัวเวียนหัวแล้วเขาเรียกว่าลุกขึ้นมาแล้วมันวิงอ่ะมันเวียนหัวมันหรือว่าโครงเคลงแบบนี้ต้องระมัดระวังอ่ะนะคะและในเรื่องของ โชคลาภต่างๆของชาวลัคนามีนไม่ค่อยเด่นนะคะแต่ว่ามันจะไปเด่นในเรื่องของการเรียนรู้หาความรู้เสริมหรือหาช่องทางทำเงินน่ะมันจะสร้างศักยภาพคุณในเดือนนี้เหมือนคุณจะตัดสินใจทำสักสิ่งอย่างนึงเนี่ยมันมาจากคนรอบข้างผลักดันคุณด้วยแนะนำคุณด้วยขอให้เปิดใจฟังคนรอบข้างเยอะๆน่าจะได้แนวทางค่ะและระวังความลับ เรื่องเกี่ยวกับความลับและมันจะทำให้พัง นะคะฝากเอาไว้ค่ะสำหรับชาวลัคนามีนนะคะส่วนใครชอบคลิปนี้หรือมองว่ามันเป็นประโยชน์หรือแอบเตือนเพื่อนได้แชร์ออกไปนะคะหรือฝากกด Subscribe เดี๋ยวหมอว่าจะมาทำให้ส่วนคลิป Pick a Deck ในเรื่องของความรักเขาคิดถึงเราไหมเขาเลิกกับเราแล้วหรือยังน่าจะจบจากคลิปลัคนาปุ๊บ12ลัคนาแล้วเดี๋ยวหมอว่าทำต่อเนื่องให้ค่ะและใครอยากเรียนไพ่ยิปซี ทักถามมาได้นะคะตอนนี้หมอวาดเปิดคอร์สไพ่ยิปซีออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์เวทหรือไพ่78ดอประตูชีวิตทั้ง78บานนะคะสอนแบบ ถึงแม้จะเป็นสอนออนไลน์ก็สอนตัวต่อตัวนะคะและก็สอนสดด้วยไม่ได้ใช้คลิปวิดีโอคุณจะต้องโต้ตอบกับหมอวาดได้ตลอดเวลาค่ะนะคะโอเคเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ด้วยรักและปรารถนาดีหวังว่าชาวราศีมีนจะมีความสุขและผ่านเดือนตุลาไปได้อย่าง เข้มแข็งอย่างมีความสุขเหมือนทุกๆเดือนที่ผ่านมาและเตรียมเขาดาวสิ้นปีเพราะอะไรรู้ไหมคะเหลืออีกไม่เกิน2เดือนแล้วก็หมดปีแล้วค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ